โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนดูนะคะว่าคิ้วของผู้ชายใจดีและผู้ชายที่จิตใจโหดร้ายเป็นอย่างไรนะคะ อันแรกเลยนะคะ คิ้วที่คุณเห็นนะคะ ลักษณะคิ้วแบบนี้นะคะ เรียกว่าคิ้วหอยสังนะคะ เป็นตัวแทนของผู้ชายที่จิตใจดีนะคะ คิ้วคือขุนนางคุ้มภัยอย่างที่ซินแซบอกนะคะว่าคิ้วเป็นตัวแทนของ ไอ คิว และ อี คิว คิ้วซ้ายเป็นตัวแทนของ ไอ คิว คิ้วขวาเป็นตัวแทนของ อี คิว นะคะ ส่วนปลายคิ้วนะคะ เป็นตัวแทนของการตัดสินใจอย่างรอบคอบนะคะ ดังนั้นเนี่ยบริเวณปลายคิ้วที่ดีจะต้องยาวควบคุมปลายตานะคะ เพราะว่าดวงตาคือปราณแห่งชีวิตใครที่ตาเชงเป็นประกายนะคะ ก็จะโชคดีอยู่ตลอดเวลาอ่ะคราวนี้นะคะมาดูว่าไอ้คิ้วหอยสังเนี่ยมันเป็นคิ้วมงคลพิเศษอย่างไรนะคะ คิ้วหอยสังนะคะ เวลาเราสังเกตง่ายๆก็คืออะไรนะคะ ก็คือบริเวณตรงบริเวณตรงกลางคิ้วและปลายคิ้วนะคะ จะมีลักษณะขนนะคะที่ขดคล้ายกับ คล้ายกับก้นหอยนะคะ เราเรียกว่าคิ้วหอยสังเขาบอกว่าใครที่มีคิ้วหอยสังนะคะหนึ่งจะเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี อันที่สองนะคะ จะเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งบริหารจัดการเก่งค่อยเป็นค่อยไป หรือเรียกว่าผู้บริหารแบบ compromise นะคะ ดังนั้นนะคะ ใครที่มีลักษณะเป็นคิ้วนะคะ หอยสังเนาะ มีแนวโน้มจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของวิชาการบริหารจิตใจคนเก่ง และเป็นผู้นำองค์กรมีแนวโน้มที่จะมั่งคั่งร่ำรวย แต่ความโชคดีมักจะเกิดอย่างค่อยเป็นค่อยไป ดังนั้นจัดเป็นคิ้วที่เป็นมงคล ถ้าเราจะเลือกผู้บริหารหรือเราจะเลือกคนนะคะ ถ้าเราเห็นคนเป็นคิ้วหอยสังแล้วแล้วก็จงจำไว้เลยค่ะว่าคนนี้มีแนวโน้มควบคุมอารมณ์ได้ดี และที่สำคัญคนคิ้วหอยสังมักเรียนวิชาปรัชญาโหราศาสตร์จีนหรือปรัชญาต่างๆได้ดีจะเข้าใจธรรมชาติอย่างลึกซึ้งค่ะ อันที่สองนะคะคิ้วคิ้วที่คุณเห็นนะคะ ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียว นั่นก็คือคิ้วนักพรตเหลืองหรืออึ่งเตาใบนะคะ ลักษณะคิ้วนักพรตนะคะ นักพรตเนี่ยเราเห็นจะเป็นเทพเซียนเนาะ แต่ไอคิ้วนักพรตเหลืองเนี่ยโคตรไม่ใช่อย่างที่เห็นเลยนะคะ คิ้วนักพรตเหลืองคือลักษณะคิ้วที่หัวคิ้วเข้มปลายคิ้วแตกกระจายเหมือนนักพรตจีนอย่างนั้นนะคะ ลักษณะคิ้วแบบนี้จะเป็นอย่างไร ลักษณะคิ้วแบบนี้นะคะ จะเป็นคนที่มี ไอ คิว อี คิว ดี แต่ในเรื่องของการบริหารเงินในการบริหารความสัมพันธ์ การบริหารความรักนั้นไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ดังนั้นเนี่ยมักจะเป็นคนที่เก่งในช่วงต้นของชีวิต แต่ช่วงปลายของชีวิตมักจะล้มเหลวนะคะ เมื่อล้มเหลวแล้วเนาะมักจะเกิดความคิดได้จึงเข้าวัดเข้าวาดังนั้นนะคะเราจึงเห็นคนที่เคยเกเรเคยรู้สึกเครียดทำไม่ดีนะคะ ในหนังจีนก็มีนะนะคะ ในหนังจีนก็มีดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าคนที่เป็นคิ้วนักพรตเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะมักจะช่วงชีวิตในวัยต้นเนี่ยอาจจะดูดีตอนกลางชีวิตไม่ค่อยดี แล้วก็มีดวงตาเห็นธรรมไปบวช อันนี้เขาเลยตั้งชื่อว่าคิ้วนักพรตเหลืองหรืออึ่งเตาใบนะคะอ้าววันนี้เราให้ข้อคิดเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่อยากจะวิเคราะห์โหงวเฮ้งกับตงฟางซินแซนะคะ ตามแอดที่คุณเห็นได้เลยนะคะ หรือคุณจะนะคะ ติดตามซินแซนะทุกช่องทางก็สามารถทำได้ตามที่คุณเห็นได้เลยนะคะ ราคาก็ตามนั้นค่ะ ใครที่ต้องการเรียนในเรื่องของ Metaphysics Chinese Metaphysics หรือ Chinese Horoscope หรือหลักของโหราศาสตร์จีน ไม่ว่าจะเป็นโหงวเฮ้งฮวงจุ้ยอี้จิงปาจือเฉียวริ้วเล่นนะคะ หรือวิชาพยากรณ์จีนนะคะ ซินแซจะมีเปิดสอนเพื่อนำเอาความรู้ตรงนี้นะคะ มาใช้ในการบริหารก็ให้คุณสามารถติดตามซินแซได้ใน TikTok ช่องนี้ I love TikTok นะคะ วอไอหนี TikTok สามารถตามได้ในช่องนี้ได้เลย ใครมีคำถามอะไรเมนเข้ามานะคะ ซินแซจะให้ความรู้อยู่เรื่อยๆแล้วพบกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ